กินข้าวรอบนึงมื้อเช้านี่แหละ
แวะกินน้ำปั่นมะพร้าวเนาะแล้วก็กินตำ ตำหลวงพระบางพี่น้องนี่โอ้แซ่บแซ่บแซ่บกินไหมกินไหมเอาเลยได้
เยอะนั่นรถไฟ
รถไฟฟ้าน้อย บริเวณนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์หมี ตอนนี้ก็งามเหมือนกันเนาะพี่น้องขึ้นไปต่ออีกชั้นต่อไปอยู่เทิงพอแล้ว
ว่ากล้องมันตั้งกล้อง
ตอนนี้มาแวะกิน กินน้ำเย็นอยู่แคมป์คลองกันเนาะก่อนที่จะเดินทางไป ตาดกวางซี มี บ่อนไปอีกบ่อนหนึ่งคือตาดกวางซีเนาะแต่ว่าตอนนี้มานั่ง พักผ่อนเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้ง อากาศจะเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายไปหัวบ่แม่นบ่ายสิบโมงเช้าละ สิบ สิบเอ็ดโมงละประมาณนี้สิบ ในร้านอาหารแคมป์ของเนาะ โอ้ฮอดแล้วแคมป์ของวิว ร้านแคมป์ของวิว
คืออย่าง โอ้พูนทางเมืองพูนนะอันนั้นนะ
อ่า วิวดีขนาดเลยเนี่ย
ตลาดทางเมืองพูนนะทาง เอามามามาเที่ยวเนี่ยไปซื้อที่มาโอ้
<laughs> ร้านแคมป์ของวิวนะ
ลงบ่ได้
มากินน้ำปั่นก่อนเนาะพี่น้อง
อืม
น้ำปั่น
แนบก็ไม่พอ
โอ้มีแหงเด้
อ๋อ
โอ้หนังนี่
มีแหงเด้โอ้กันใส่แต่นี่ขายยังไง
โอ้ทางลงเป็นสวนกล้วย
ยักเข้า
สวนกล้วยจ้ะพี่น้อง
เออ
มันปลูกต้นกล้วยเลย ฝั่งเมืองนั้นก็เป็นฝั่งเมืองจอมเพชรเนาะเมืองจอมเพชร หรือเพิ่นเอิ้นว่าฝั่งเชียงแมน
อย่าอย่าเฮ็ด
อยากไปลินภาคนั้นเด้เนาะ
ไปเลยเหือบุรุษ
ไปบ่เพื่อ
อยู่หุ่นก็มีอันนั้น
ไอ้ถ้ามีอย่าง
พอมิก้าเอ้ย
อะไรอย่างวะ น้ำตกใต้ห้อยครัวบ่
พอมิก้า
อ่าวันก็ชิงแมนนะจ๊ะไม่ยัง
อ่า น้ำตกใต้ห้อยครัวบ่พี่จัง
บ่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 
มามานั่งน้ำนะเฮ้ย
ขี่รถกลับบ้าน
จะได้น้องมุกรู้สึกจังไดมาเที่ยวหลวงพระบางเที่ยวทำอิฐนี่
นั่งก็ไป
รู้สึกจังได
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
มาเถอะทำอิฐ
มานั่งเออเป้ไป
ม่วนบ่
ม่วน
พี่หน้าสิมาอยู่บ่
เอายับเข้ามาอย่างนี้เลย
มา
หรือว่าลาบเลย
เออ โอ้ย
มาแล้วเนาะ
เป้เป้ โอ้ยผักแค่นี้ได้บอลนั่งมีกล้าได้บอลนั่งแล้วค่ะ
อยู่กลางดอนห่างกลางน้ำคลอง
อ๋อนี่นะนี่นะนี่นะ
เออ
ฮ้อนมือตัวภาษาวันที่สิบสี่สิบห้านะเขาจะตัวภาษา
เอ็ดบอลตบภาษาย
แบบแบบเขาเฮ็ดแบบบอลลิ้นนะเราอ่ะ
เต็มอยู่หั่นน่ะ เออเออตัวภาษาเต็มอยู่หั่นน่ะ
ผู้สองหน่วยทางหน้าแม่นผู้เท้าผู้นางนะพี่น้อง
โอ้เขา
แต่ละปีเขาเฮ็ดตอนนี้เขา
ผู้เท้าผู้นางเนาะตำนานเรื่อง
หาดท่านมีมาแต่ตั้งแต่เดิมเขาให้เขาก็เลยเฮ็ดกันเขียน
ผู้เท้าผู้นางหรือว่า
เฮ็ดกัน
อ๋อเออเป็นใกล้น้ำเที่ยว
เรื่องนางสิบสองแหละ
บ่แม่นค่อยก็เว้าอีคุยว่าเขาเฮ็ดกันเจือนี่บ่ค่อยก็ยังว่าห้าน่ะมีมีแต่ใด
เรื่องนางสิบสอง
หาดไม่ม
แล้วแล้วเจ้าน่ะไปแบบแบบแบบ
ีแต่
นางสิบสอง
แบบแบบ
ตั้งแต่เดิมบ่บ่บ่อยู่
ตาบอดนะนะแล้วก็มีเท้า
ว่าเป้เขาเนาะข้าง
พระเอก
เมียเนี่ย
ใกล้น้ำเที่ยว
ชื่อพุทธเสน
เว้าเนาะ เนี่ยยังไม่ได้แปะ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 
ตำนานเรื่องนางสิบสองหรือว่าเรื่องผู้เฒ่าผู้นางเนาะ
มันก็เป็นหาดเห็นบอกคือตัวนั้นแหละนะจีพอแต่มันหาดหาดที่เขาดอนบ้านเฮาหั่นนะ
มีประวัติมีตำนานมายาวนานนะพี่น้อง สำหรับเรื่องผู้เฒ่าผู้นางหรือว่านางสิบสองเป็นตำนานที่อยู่ใน
อะไร เป็นเที่ยว
แขวงหลวงพระบางเลย
เข้ารอบนึงมื้อเช้าแล้วพุ่นแหละ
แวะกินน้ำปั่นมะพร้าวเนาะแล้วก็กินตำ
ขอบใจเด้อ เรื่อง
ตำหลวงพระบางพี่น้องเนี่ยโอ้แซ่บแซ่บแซ่บกินไหมกินไหมเอาเลยได้
นี่ตำหลวงพระบาง นี่เด้อตำหลวงพระบาง
อืม ตำหลวงพระบางนะซิมมึง ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่
แล้ว
อืม แซ่บบ่ โอ้ตำหลวงพระบางนะ ซอยอัน
เขาเจ้าไว้คน
นี่ซอยมังหุงตอนใหญ่ๆนะอันนี้แหละเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพระบางแท้นี่
หกสาวพัน
ไอ้เฮ็ดหยังไอ้
เบิ่งร้าน
ตำหลวงพระบางพี่น้องใครยังเคยกินนี่
เบิ่ง
เป็นซอยมังหุงตอนใหญ่ๆบ่คือตำอยู่บ่อนอื่นนะนี่ มีแต่อยู่หลวงพระบางนะเส้นใหญ่แบบนี้ครับ ท่านไปเฮ็ดอยู่บ่อนอื่นบ่แซ่บ แซ่บแซ่บ
ปล่อยมาแล้วบ่
บ่ที่มานี่เห็ดซบเหยาะนี่นะ
อืม
เหยาะ
เออ
ที่มา
มานี่
เด้อเด้อ
มามา
พี่น้องโอ้
อามั่มนี่ ไปนั่งนะบ้าวผู้บ้านนี้มันเพชร
สุดยอด
โอ้เฮายังต้องไปซื้อนั่นอยู่เนาะ
เขาพอเห็ดอะมันสุดมันก็บ่ฮู้
เห็นปะ
แต่แบบนี้ภาษามันก็บ่คือกับอันนั้นนี่
เลยเลย เป็นตามหลวงพระบางพี่น้อง อ่ากินกินกิน มาหลวงพระบางนั่นเองต้อง
อะไร
ซิมอาหารหลวงพระบางเนาะ เมนูใหม่มาอีกแล้ว
ทำข้าวปุ้น
ตามข้าวปุ้นหลวงพระบาง รสชาติหน้าตา
โอ้ตักคนนี้บ่ได้ โอ้มันเพชรแต่ลูกปสิตักอะไรไปนั่งน้ำบ้าวนะก่อยโอ้
ตอนนี้กำลังเดินทาง ผ่านตาดกวางซีพี่น้อง ไปสิฮอดแล้วประมาณสองลัก อากาศร้อนนะมื้อนี้ ฮอดบอนจอดรถแล้ว
จอดนี่แล้วย่างไปใช่ไหมเนี่ย
มันยังซื้อปีเข้าตาแล้วขึ้นรถไฟฟ้า
อ๋อ
อันนี้จ่ายพร้อมเลย
อ๋อจ่ายค่า
อืม
ห้าพันเก็บไปหน่อยมีปะ ห้าพันดู
สถานที่ตาดกวางซีเนาะตอนนี้ โอ้มือคนมาเที่ยวหลายขนาดเบิ่งแต่รถจอดเต็ม เบิ่งแต่รถใหญ่รถจักรก็มีเนาะ ไปให้มาจอดรถอยู่นี่แล้วก็ ซื้อปี้ขี่รถไฟฟ้าไป
มาไม่จับนะคือมันแข็งนะ
คนหลายเลยมื้อนี้
อืมใช่นะ
ว่าระยะนี้ก็มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อทำอิฐของปีใหม่ลาว ก็จะมีแขกท่องเที่ยวมาเที่ยวหลาย พี่น้อง คนมาเที่ยว แบบใหม่เนาะ บนฝากรถอยู่ลุ่ม แล้วก็สิมีร้านขายเครื่อง ร้านขายน้ำเนาะ อืม คนมารอท่าขึ้นรถไฟฟ้าเนาะเพื่อจะไปเที่ยวตาดกวางซีเนาะคนหลายนะอยู่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าก็จะมีห้างขายขนมขายน้ำต่างๆเนาะนี่
ยังบ่ซะน้อยเอายังก็ได้ไว้ขนมอ่ะนี่อายยังบ่น้ำยังกินน่ะไปซีเป็นโจ๊กบ่เบียร์ก็มีเด้อซอยมะเขือเด
<laughs> บ่ไหวเบียร์
เอาเบียร์บ่
บ่ไหว
บ่ไว้
สปอนเซอร์มีบ่น้ำมะขามก็ได้มีบ่
น้ำมะขามมี
ใส่
นี่
เท่าไหร่ฮะ
แปดพันกีบ
เอาทุกหนึ่ง
เด้ออะไรเด้อ
บ่ไหวฮ้อนแห้งเอาน้ำยังมุกเอาไหมเอายังใส่ใส่ชาวตุยใช่บ่มีบ่อืม
เอาไหมเอามาเลย คุณขึ้นนำบ่ไอ้
ขึ้นรถไฟฟ้าพี่น้องขึ้นรถไฟฟ้าไปเที่ยวตาดกวางซีรถไฟฟ้าน้อยขึ้นขึ้น
อ๋อปีเอาไปแจ้งให้ฉันตึมเลย
ให้ฉันตึงอ่ะเออไป
เฮ็ดใหม่เนาะจัดระเบียบใหม่เนาะอ๋อครับครับ
นี่เวกินอะไรเขากินนั่นก็เวกินนี้ก็ได้เป็นต้นของเราอยู่นี่เสื้ออาหาร
อยู่ตรงนี้นะ อ๋อจัดระเบียบใหม่รถบ่ให้ขึ้นเทิงเนาะ
เออมันมาซื้อพูดทางข้างเมืองซื้อทางเมือง
ขี่รถไฟฟ้าคนละสิบห้าพันกีบทั้งค่ารถทั้งค่าเข้าตาดสิบห้าพันกีบนะครับโอ้คนหลายนี่มื้อนี้ฮอดแล้วบัดนี้ที่รถเนาะไปกลับพร้อมค่าข้าวข้าวส้มน้ำตกตาดกวางซีสิบห้าพันกีบไปกลับ รวมแล้วค่าไปห้าพันกีบมาห้าพันกีบค่าเข้าตาดห้าพันเนาะ
โอ้ยห่างวักห่างนอน
เป็นสิบห้าพัน ฮอดทางเข้าแล้ว
มาลงเขามา
แล้วบัดนี้ลงมาลงมา
มีบ่งเพิ่มเพิ่มบ่ยากเพิ่ม
ตอนหน้าทางเข้าตาดกวางซีเนาะพี่น้อง ขี่รถไฟฟ้าประสบการณ์ใหม่เนาะ วาซอนเคยมาเที่ยวหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่มาเลาะตาดกวางซี ไปไหมไปไหม ไปย่างไป ออกไปเที่ยวซ้อมกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นอะไรบรรยากาศ เที่ยวหลวงพระบางระยะบุญปีใหม่ลาว สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าหรือว่าคศสองพันคศสองพันยี่สิบสอง วันนี้ก็คนหลายเป็นพิเศษนะ วันนี้บริเวณนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่เนาะ เข้าก็จะมีร้านขาย น้ำขายเครื่องกินเนาะอาหารประเภทต่างๆ ไปยังไว้ยังไว้ มีจีกล้วยมีจีมันหมากม่วง จีจืนกล้วยเนาะ <laughs> ออกมาก่อนออกมาก่อน หน้าทางเข้าเนาะ ทางเข้าตาดกวางซี อุทยานน้ำตกตาดกวางซี เข้าไปข้างในต้องเอาปี้นี่ เอาปี้ มาแจ้งอ่ะ อยู่เคาน์เตอร์ก่อนเนาะ ฮะ ถ้าปรึกษาซื้อปีบ่ครบนะได้ลงไปซื้อใหม่ จ้างรถไฟฟ้าไปซื้อใหม่ โอ้เย็นขนาดเข้ามาในเนี่ยมัน โอ้เย็นละบัดนี้ซุ่มเย็นขนาดเข้ามาในเนี่ย ป่า ยางลงยางลง
เก่งอยู่เก่งอยู่ว่าเก่งอยู่
เข้ามาในอากาศเย็น บรรยากาศที่ตาดกวางซี ยังบ่ทันฮอดตาเนาะอีกจักหน่อยย่างขึ้นไปเทิงพุ่น
จะดูดบุตื่นเป็นย่างอีกแล้วตื่นทาง
อ่าอ่าผู้สาวเห็นนี่ก็บ่เนี่ย
โอ้สวนหมีนี่ก็ เบิ่งว่าสวนหมีนี่
ระวังตัวมีนี่ลูก
ผู้สาวเห็นมี
ตัวหมี นี่ ตัวหมีนี่เบิ่งนี่ขึ้นไปขึ้นไป โอ้
มาเบิ่งวีมาง่อยทั้งที
ตัวหมีตัวหมีนี่อันนี้เป็น
มาที่ที่ไอ้
สวนสัตว์เนาะเป็นเอาหมีมาเลี้ยงอยู่นี่ สวนหมี ผจญภัยนะคนนี้
บนไหนสั้นๆค่อยๆมีคันไดมีแบบเจ็ดกับไปบนละเอียดไป
เป็นสวนหมีเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์อนุรักษ์หมี Meet the Bears ศูนย์อนุรักษ์หมีเนาะนี่คนเลี้ยงหมีหมีดำ อย่าให้อาหารหมีเนาะ
คือบ่มีไอ้กอดเฮือนทะเล
อย่ามันโดด
คือกันบ่
อันนี้มีสองตัว
คือบ่มีค่ะ
ตัวอย่าง
สาม
นะ ตัวมันสิ
สามตัว สี่ตัว
หาตื่นนอนใหม่
เป็นบอลถ่ายรูปเป็นบอลเซลฟี่น้ำนอนอยู่เนี่ย
พอแต่เช้าเขาก็บ่รู้บ่
ส่วนหมี
ถ่ายมีวิว
โอ้หลายโตแล้วคิดว่าสี่โตนะ ห้าหกเจ็ดแปดโตผมจักนะ
เปมันนอนว่าเปมันนอนหั่นน่ะ ไอ้ มือมือมันนอนเป
ขายเสื้อเนาะขายเสื้อหมี ขายเสื้อกามีเสื้อยืด
บ่ได้จองไว้น่ะ
เพิ่นเฮ็ดทางเลียบขึ้นไปเทิงเนาะพี่น้อง บริเวณนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์หมี ฮอดแล้วเนาะฮอดพัง ฮอดน้ำตกตาดกวางซีแล้วแต่ว่ายังบ่ทันฮอดสั้นสุดเทื่อเนาะ ฮอดสั้นเริ่มต้น ถ่ายรูปนี้ก่อนถ่ายรูปนี้ก่อนอ๋อ ถ่ายเทื่อละสั้นแม่
ถ่ายรู้ว่าธรรมศาสตร์แล้วค่ะ
ยังบ่คักปานใดบ่นี่ฮะแต่ว่าก็
กูคือไปต้องเติม
ถ่ายไปเทื่อละบ่อนแล้วนะ
ไอ้ตลาดได้ไอ้บ่ไป
อ๋องามงามงาม
เกิดน้ำเนี่ย
เฮ้ยลาดตลาดเลย
โอ้น้ำใสขนาด
เพื่อตีนเพื่อตีนบ่ลงลูก
โอ้น้ำใส
บ่ลงบ่ลง
ฝรั่งอาบน้ำเลยเนาะ หลายสั้นพี่น้องเลยอันนี้เป็นสั้นทำอิฐนะ เป็นสวนอุทยานน้ำตกที่สวยงามที่สุดในประเทศลาวตามที่บาสอนคิดว่าเนาะทั้งเย็นทั้งอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในนี่น้ำตกก็งามนี่งามเลยพี่น้องแซ่ผู้สาวก็หลายอีกถ่ายไหมเป๊ะโอ้งามเลยน้ำใสปลาก็หลายปลาก็หลายขนาดตอนนี้ก็งามเหมือนกันเนาะพี่น้องขึ้นไปต่ออีกชั้นต่อไปที่เทิงพอเนาะ
อันนาที่ยากกับให้ลูกเนาะ
ขึ้นมาด้านเทิงแห้งงามพี่น้องงามกว่าชั้นลุ่มอีกชั้นลุ่มนะเพิ่นจะอนุญาตให้ลิ้นน้ำได้เนาะแต่ว่าชั้นเทิงบ่อนุญาตอันตรายเนาะชั้นลุ่มนี่ลิ้นได้ไปเบิ่งก่อนมีเด็กน้อยเนาะมีฝรั่งมาเล่นน้ำได้อยู่ตามกองต้นไม้ก็จะมีโต๊ะตั้งเนาะให้แขกนักท่องเที่ยวได้นั่งพักผ่อนเศร้าเมื่อยนั่งกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องโอ้งามเนาะสั้นนี้ไปให้เล่นน้ำได้เนาะเด็กน้อยต้องมีผู้ปกครองเบิ่งระวังเนาะยานตกอย่างต่อไปอีกยังบ่ฮอดชั้นเทิงเนาะพี่น้องยังหลายชั้นเทิงเนาะงามคือกัน
ข้าวสิเห็นไปนั่นน่ะรับบ่มาหม้อแม่
อืมถ่ายถ่ายผู้สาวน้อยถ่ายมาถ่ายรูปเนาะ เมื่อยป่ะ บ่เมื่อย
ไม่
อ๋ออันนี้ก็ เป็นบอลจุดอีกจุดหนึ่ง จักสั้นเรานี่ขึ้นมาเนี่ย คืออยู่ป่ะ กว้างเติบแล้วพี่น้อง ยังบ่สุดขึ้นไปอีก โอ้นักท่องเที่ยวต่างประเทศยังมีเนาะ อันนี้เป็นต้นไห้เนาะ ต้นไห้ใหญ่ อ๋อต้นใหญ่ขนาดเลย ไปสอดสันสูงสุดแล้วเนาะอีกจักหน่อย อ๋อแต่บ่อนี่ก็งามครับพี่น้องนะ ตอนนี้เพิ่นห้ามเข้าห้ามเล่นน้ำเนาะพี่น้อง อ๋อต้องงามเลย น้ำใสคักขนาด เพิ่นบ่ให้คนเล่นแล้วบ่นี้เนาะอันตราย โอ้คักคักคัก น้ำตกงามเลยพี่น้องเลย อยู่ทางนั้นเทิงก็มีร้านอาหารเนาะพี่น้อง ร้านอาหารให้แขกท่องเที่ยวไปนั่งแวะนั่งกินนั่งดื่มได้เนาะ ใกล้จะชั้นสูงสุดแล้วเนาะเนี่ย
อ๋อเป็นน้ำตกเหรอ ไม่ได้จะมีใครยิงเขา
เมื่อยอยู่นิดนึงพี่น้องแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็คักเนาะ ได้บรรยากาศ งามอีหลีน้ำตกตาดกวางซี โอ้สุดยอดเลย ฮอดจุดสูงสุดของน้ำตกตาดกวางซีแล้วตอนนี้พี่น้องเนี่ย คนหลายเลยมั้ย โอ้ คนหลายคักหลายแน่เนาะ คนมาเที่ยวปีใหม่ลาวอยู่หลวงพระบางหลายเด้อปีนี้พี่น้อง ต่างประเทศก็มีคนลาวก็มี เฮ้จุดสูงสุดของน้ำตกตาดกวางซีเนาะฮอดแล้วพี่น้อง น้ำตกมาได้เทิงภูคุณภู งามขนาดเลย อ๋อ ถ้าเขาเบิ่งอยู่ในรูปหรือว่าในวิดีโออาจจะบ่สูงมาได้เนาะแต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงนี่ สูงในน้ำตกนี่ น่าจะได้ประมาณซาวซาวกว่าเมตรพี่น้อง ซาวกว่าเมตรเกือบพอสามสิบเมตรเท่านั้นนี่ ทางด้านลุ่มนี่ก็งาม เออบรรยากาศข้างหลังของวาสอนเนาะ งามอีหลีพี่น้องเลย สุดยอดเลย งามงามงาม ผู้ใดบ่เคยมาสัมผัสก็ต้องต้องได้มาลองแล้วพี่น้องเลย งามคักงามแน่เลยน้ำตกตาดกวางซีเนี่ย บ่เคยเห็นน้ำตกที่บ่ไหนงามแบบนี้มาก่อนจากเทื่อเนาะ เป็นวันนี้จะว่าอากาศร้อนอบอ้าวเลยพี่น้อง แต่ก็คุ้มค่าสำหรับการได้มาในเทื่อนี้เนาะสุดยอดเลย ขึ้นไปรอบถ่ายรูปด้านเทิงก่อนพี่น้อง แต่ละจุดแต่ละจุดมันจะเฮ็ดขัวไต่ข้ามไปเนาะสะดวกสบาย ในการมาเที่ยวมาเล่นนี่ ผู้แซ่ผู้สาวก็หลายมันนี่ผู้บ่าวก็หลาย
ไม่ใช่เลยนะใช่เป็นความยอมอยู่เลย
มาคนหาย
เราให้คนไทยอยู่รุม เอาพอ
เอ้ฮอดแล้วน้ำตกตาดกวางซีพี่น้อง จุดสูงสุดแล้วบ่นี่เนาะ น้ำตกลงมาจากภู ประมาณเศร้ากว่าเมตร โคตรงามเลย อันนี้ก็เป็นครัวเนาะให้นักท่องเที่ยวพากันมาถ่ายรูปมาเซลฟี่เนาะ น้ำก็ใสขนาด น้ำใส เป็นตาลอยลิ้นขนาดนี้
ว่ากล้องมึงตั้งบ่งนะ
ข้ามขัวมาพี่ก็ได้เนาะ มาส้มใกล้ๆก็ได้พี่น้อง แต่เพิ่นห้ามเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามเข้าไปในเนาะโอ้ละอองน้ำปลิวมานะ เย็นคักขนาด สาวน้อยลายขนาดพี่น้อง กำลังเป็นตาแพง มาเลย เป๊ะ เอามีก้ามาถ่ายรูปเลย เอามาถ่ายรูปดิ อ่ะเดินทางกลับพี่น้องบัดนี้ ได้เห็นแล้วตาดกวางซี่เนาะน้ำตกตาดที่สวยงามที่สุดอยู่ในหลวงพระบางทางลงทางกลับเนาะนี่ บรรยากาศรอบๆเนาะโอ้คัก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  อันนี้เป็นทางลงเนาะไปฮอดประตูทางเข้าก็ จะได้ขี่รถไฟฟ้าลงคือเก่าเนาะ พี่เขาซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
มันรู้
ขนมใส่นี่
เดี๋ยวนายน้องมุกเที่ยว
นี่ไปได้
ตาดกวางซี่เมื่อม่วนบ่
ม่วน
ม่วนขนาดเนาะ
ม่วนเมื่อย
ถ่ายเป็นถ่ายถ่ายรูปฮะ
มันบอกไปถูกกูเลยบอกหายัดถูกอ่าน สองร้อยหกกับแจ็คสองคน
<laughs> ข้าวไปเสร็จตัวครัวไปไป
ฮอดฮอดสี่ห้าร้อยหรือบ่ตั้งแต่มาเลย
เกือบหัว
ข้าวไปแค่ตัวกวาง
ฟัง
ม่วนม่วนมาถ่ายมาเที่ยวหลวงพระบางเที่ยวนี้เนาะ มายามบุญสงกรานต์ถือว่าม่วนคนก็หลาย โควิดก็ย้าน
เขายังมีรอบอีกที่
แต่ก็เริ่มจางแล้วโควิดเนาะป้องกันเอา
ปล่อยลง
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ ที่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิป เที่ยวตาดกวางซี่ หลวงพระบาง ม่วนขนาดทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน โอเคสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ข้าวใบไม้
คลิปหน้าพบกันใหม่
ใบไม้สิตา
ขอทุกคน
บัวมันบอกไปทางใดเอา
อยู่ดีมีแฮงโชคดีปีใหม่สบายดี
นะ ตุกน้ำ